นี่ค่ะ เฟียค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
ฮาฟังค่ะ
ทำฟันไหนมีอะไรบ้างคะ
เป็นกล่องค่ะ
โอเคค่ะ เปิดกล่องไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ เราต้องทำยังไงบ้างคะ
ขมันอาปากค่ะ
ไหน อ้าปากเราทำยังไงอีกคะ
อันไหนคะ
นี่เป็นกระจกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ สวยไหมคะ
สวยค่ะ
ไม่สวยเลยค่ะ
เอายังไม่สวยเหรอ ต้องทำยังไงก่อนคะ ต้องแปรงฟันให้น้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ใส่ยาสีฟันแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
สะอาดยัง
ค่ะนะค่ะ
แล้วทำอะไรต่อคะ
ก็ทำอันนี้ค่ะ
อันนี้ไว้ทำอะไรวะ ไว้ขูดเหรอ
เอา หูค่ะ
ไหนทำยังไงคะ
ต่อไปค่ะ
ค่ะ อันนั้นคืออะไรคะ
นี่คืออันนี้ค่ะ
ไว้แคะเหรอคะ
โอเคค่ะ
อ๋อ ไว้ขูดขูด เอาเศษอาหารออกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรติดฟันอยู่ไหมคะ
มีค่ะค่ะ
อะไรติดฟันคะ
นี่ค่ะ
ไก่
มันไก่
กินไก่ น้องกินไก่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
ออกยังคะ
อันนั้นค่ะ
สะอาดยังคะ ออกหมดยัง
ออกเลยค่ะ
ไม่ออกเลยเหรอคะ
นี่ค่ะใหญ่ไหมคะ
ว้าย ใหญ่
ขี้ไก่ไหมคะ
ขี้ไก่ <laughs> เศษไก่เหรอคะ
ขี้ไก่ค่ะ
ขี้ไก่ <laughs> โอเคค่ะ ต่อไป
ค่ะ
ต้องทำอะไรอีกคะ ต้องแปรงฟันน้องอีกรอบไหมคะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ไม่แปรงแล้วเหรอคะ พอแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไหนดูสิคะ ฟันสวยยัง แล้วฟันคุณหมอสวยไหมคะ ไหนดูหน่อยสิ สวยไหมคะ
ค่ะ
สวยแล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย